สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบอนพี่น้องบรรยากาศวันนี้ค่ะประมาณแปดโมงสามสิบเก้านาทีพี่น้องฮอดบ้านฮอดเทือนบ่าวบอยพี่น้องเรียบร้อยแล้วมื้อนี้นางก็มาดำนาซอยบ่าวบอยเป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าจำได้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็มืดฟ้ามืดฝนวันใดวันหนึ่งพี่น้องครึมๆจะได้จะหนึ่งนะครับพอดีพี่น้องมันบ่ฮ้อนแดดเนาะ พาไปพ้อก็อยู่ไหนาเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวบอยเพิ่นนั่งอยู่หั่นเด้ กับสาวเอ๋ยตัดหางกาอยู่ มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์ คือทางเปื้อนแท้บัดนี้
มาอย่างทำดำมาอยากนั่นอย่างนี้
อยาก <laughs> อยากบักแตงน้อย โอ้ยโพดโพทางน่ะไปยากแท้นะ ทางเปื้อนพี่น้องพวก มันบวมเพิ่น เพิ่นอันนั้นน้ำลายมันบวม จะเป็นท่าว่าทางเปื้อนเปื้อนชีวิไลนะ เฮ้อทางชีวิไลเปื้อน เอ้ามียายอันหนึ่งเพิ่นแจ้งข่อยมาเพิ่นอาจสิเพิ่นอาจสิกายข่อยงวกไปคือหลังว่าคาซี่ปะงางอยู่เนี่ยนั่นล่ะข่อยว่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง
บ่
เฮ้อ
เออเมื่อวานเนี่ยนะข่อยนั้นยังเจ็บกับต้นกับโตอยู่
<laughs> เจ็บพอแล้ว
พึ่งซาเล้งมาจากไสเขตมาอันออกมาจากมัธยอง
โอ้ทางบ่ดีเป็นบ่ทันนะ
อืม
โม่ โพดโพทาง จะเป็นซะอยากดูดน้ำเลยพี่น้อง ใส่เขียวมรกตทางขนาดข่อยครับอันนั้นบ่แม่นซาเล้งข่อยยังว่าอึกกระทึกอยู่มียายอันหนึ่งเพิ่นแซงข่อยปับๆยายหรือผู้ชายเลย ยายเพิ่นแซงมาผู้หญิงเพิ่นขับรถ มากับลูกเพิ่นจะได้ก็บ่ฮู้ เพิ่นอาจสิแซงข่อยปับๆๆงวกคือหลังว่าคาซี่บางง่างนั่นล่ะข่อยอย่าแซง ลงก่อนเด้อ
ลงไปลงไปลงไปหากินข้าวกู
ข่อยกินบ่แฮง นางสิบ่ลงที่บ่ลงไปนี่นะ <laughs>
โอ้เชิงรถตากตากอยู่นะ คือบอกขี่รถจ้างนะลงเจ๊
บ่
จังสิขี่ขาดอย่างนะผูกขี่อ้อมผูกขึ้นเทิงเฮือนผูกลงลงผูก
อ่ะเขาได้ไม่บอกนางตอนแรก ย่างนี่ละย่างถ่ายวิวชมวิวเอา อ้าต้นพร้าวเพิ่นคืองามแท้พี่น้อง ต้นมะพร้าว มาป่าสาวสุพนี กล้วยทะบันอันก้าทะบะเหิมคือกล้วยเถอะเฮ้ยสบายดี
กล้าเฮิม
สวัสดี
แม่
เคยเห็นบอก
<laughs> กาฮือ ไปพ่อก็จะบองดำหน้าพี่น้อง มืดผ้ามืดพล มีดบกเข่าเลยบอตาทางกานี่
มีบ่เขา เมื่อยย่างแน่ก็เลยนั่ง
เมนควรเมื่อยตาทางกาเมื่อยเด้อ เพื่อที่ แล้ว โอเคพี่น้องไปพ่อกันอยู่ให้หน้า ลงก่อนเพิ่น
ป้าผู้ชายป้าเดี๋ยวผู้ชายสองสามคนแต่ลงมา
มีบะ
นี่
ผู้บ่าวเว้ย
ผู้บ่าวก็มี
เออถามในเอื้อย อันในทางโค้งนั่นนั่น ทางโค้งนะมีผู้บ่าวบ่บนสวนมักเตกนะ เลยบนบนหน้านางเขกคันนี้บนนั้นนะภาคหวยนะ เพราะว่า
เดี๋ยวแต่งตัวแล้วนะ
เออเพราะว่ารถอันรถแม่นะมันจะเจือกก็เลยโพ่โพ่เข้าไปในหัวมันก็ปุดมามากัน ยิ้มเป้ออีโลด
บ่าวก็มีอะไรผู้บ่าว
อืม
ไป
ในบอนทางโค้งสวนมักเตงนะว่าบอย
โอ้ยข้างในเมียโซนนะคุณเอา
พวกมันได้นะ
มีวะผู้บ่าว
ภาคหวยอันหวยปลาเดกนั่น
ผู้บ่าวเขาตีลูกชายเขาเท่านั้นแหละ
อืม บานี้
หัวเขาเท่านั้นแหละ
แม่นหากว่าทื่นเฮาก็บ่มีน้ำมูกน้องว่าพื้นพ่อพ่อผู้บ่าว
พ่อผู้ชาย
พ่อผู้ชายอันพอได้เป็นอาหารตาของกระเทยนั่นแหละพี่น้องเว้าให้ฟัง อันก็บ่ได้เด้กุกแต่ใหญ่ก็แม่นบ่มีว่าผู้บ่าว
เพื่อจะมาดีใจหุ่ม
เออว่าพระเตอพระเตินขี่รถให้พี่น้องขับรถมีผู้บ่าวคนหนึ่งตำเกิงนามุนผึ่งวึ่งอยู่โลโล บ่อนเคยอันเฮือนนั่น อืมทางเขามาหาแหละเฮ้อ
รอก็ไม่ได้อมกล้วยมันดอก
อ้า <laughs> พอได้มีแฮงแม่มึงก็มีแฮงพอได้ดำหน้า ไปแล้วพี่น้องเว่าไรยะห่าง เขาเรางามๆเลยพู
ก็เหนื่อยเด้เฮีย
เมื่อยแล้วครับโหลดมันทางบดีมันจากล้ม เออ ล่างตีนก่อนพี่น้อง
ในทางย่างนู่นนี่ในขางหัวนั่น
เก่งแสบได้ให้คมก็ได้
เอามาหนึ่งเอามาต้ม
แกงแสบแล้วเอาเด้อมาเก็บเอา
เอามาต้มแล้ว
ลายบ่
ลาย
เออ
นี่ในขางหัวในทางลง ดูสภาพ
ปัดขึ้น ขึ้นมาก่อน
ดูสภาพลูกสาว
จะคือออกลูกใหม่ <laughs> สภาพนี้นะ
ปวด
เขาว่าไปต้มใส่มะกล้วยมันก็เศร้าจืดเศร้าขม
ต้มน้ำสองน้ำนะ
สรุปมึงคนมายังพันแหละบ่เนาะ
อืม
ย่างค่ะหนูลอยแข้งลอยขา
กูก็ลอยอะไรเดียวนี่นะ โอ้สิลงดำหน้าสิรอดอยู่นี่
ปวดเมื่อแข้งขา
ไป
บอกซุปเปอร์นี่มาซุปเปอร์นี่มาสิมาอยู่
มาน้ำล้างข่อย
ป้ามาเอื้อเอ้ยกล้าเจ้ามาแต่เลย
กาชุบนีวันนี้นะ
บ่เจ้คันแบบว่าได้หลายคนมาดามก็มันก็สิโอเคอยู่
แล้วบ่วันนี้นะ
คันแล้วทั้งลุ่มนะโอ้ยข่อยจักสิโล่งนี่เหลือส่ำนี้ก็บ่ปะ
อะไรทั้งลมกับใคร
บ่เป็นหยังดอกข่อยดำเองก็ได้
แต่ว่าทั้งรุมแล้วบ่มันนี้
นั่นแหละคันคนร้ายก็อยากให้มันแล้ว
กามื้อนี้บ้านนาโมงก็หกคนแม่นบ่หกเจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
ขอ
มึงเห็นภายในลงไปไหนอีเอ้ย
คน ขี่รถจักรสามสี่คนลงไป
เจ็ด
อ้าวแม่นบ่
แปดทั้งซุปเปอร์นี่หั่นเด้ เก้า
ลงไปกับสองสาม
ประมาณเก้าคนสิบคนฮอดบ่
ขี่รถจักรไปข้างในกับสองสาม
โอเคป่ะ
เขามาดำนาได้แต่เขามายังนะคุณเบิ่งเขามาดำนา
อืม ยายเมื่อยเพิ่นเมื่อยพี่น้อง ก้ามันมีดบ่เข้า
คนกล้าตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
คนกล้านะ
เออตอนนี้ก็แปดโมง
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
ยังไม่ได้แล้วค่ะนี่
อืมคือบ่กินก่อนจะมาหมัดจะมาตัด
โอ้ยกินตอนไหนค่ะเอาเวลาได้กินค่ะ
อืม
ถ้านั่งเพราะ
ตาสงสารนางพี่น้อง
ถ้านั่งซัดก้าค่ะไม่ต้องยังไร
อืม สู้ๆค่ะไป
ขอบคุณครับไปแล้วเจอกันอยู่ข้างล่าง อ่ะ
อ้าวจะคือเสียงหมอลำเรื่องเอ้ย ให้ได้วอนๆอยู่นะ จะคือทับน้องอุบลห้วยม่วนได้ แต่กี้แต่ก่อนพี่น้องดำหน้านะพังลำเรื่องโอ้ยตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องพัง ม่วนได้เมื่อยเขาก็ลืมม่วนเออม่วนก็ลืมเมื่อยก็ลืมพอเขาม่วน อุ้ยไปนี่สิบ่อายหมู่บ่พี่น้อง หาไปบ่ลืมกับเจ้า <laughs> บ่ลืมหน้าเขากับเจ้า ก็สร้างดอกบ่เป็นหยัง ไปก็ทักทายสบายดีกับเจ้าก่อนพี่น้อง แต่ว่าซะเอ้ยว่ามีผู้บ่าว บ่อายดอกไม่ต้องอาย แม่น เตียกหน้าเจดำพี่น้อง หากะฮอดทางน่ะป๊าดเฮ็ดเส้นค่อยขนาด โอ้ย หาเกือบเหยียบไก่น้อยพี่น้องโทษอภัย เฮ็ดออกอยู่ได้ ลงทางใดย่างลงทางใดเดี๋ยวนี้บอกนางแน่ ทางทางเจ้านี่บอก ไก่เพิ่นลายนะพี่น้อง อ๋อ เพื่อนอยู่หยุด ก้องกระบอกหอยกระตาใส่แขนพี่น้อง น้องน้ำน้องสะ กินอย่างน้อไปตาเสพตาเป็ดนี่ นี่ปลาเห็ด เห็ดปวกคือสิออกแถวนี้นะ ถ้าให้เบิ่งเบิดพี่น้องเพราะว่าเฮาก็มา โดนๆเฮามาเทื่อนึง ใส่น้อบอนอ่าว่าบ่อยว่าผ้าผ้า คือเจดำบ่อีนะเจดำบ่เบิ่งสิทักทายเพิ่นย่านจำบ่ได้คือว่าเช้าสันบ่อยแน่ไม่เห็นปล่อยอยู่
ถามยังเจ๊สบายดี
เออสบายดีว่าที่ทักทายสบายดีนะแม่นบ่เจดำนะแม่นว่าจังซั่น <laughs> คือจะว่าคือจะว่าคีกบางห่างน้อยแน่แต่ไกลนะเฮ้ย
อลีติ
โอ้ก็นั่งซ้อนและซ้อนลำอยู่ถามบ่หรือบ่ถามถามบ่นางว่า
มาผู้เดียวนี่เจ๊
มาผู้เดียวค่ะมอมอสิแล้วสิหอมละบ่
ยังตะกร้านี่เลยนี่
โอ้ที่ว่าดำมันมันยินบ่อ๋อสู้ๆค่ะเดี๋ยวกันแล้ว
เป็นได้บ่ได้หาเฮ็ดสิเจ๊
หาออกอยู่ได
เขาว่าเฮ็ดละโงกออกแท้
เออมือมือมาเอ่อเอ่อมือว่านนี่ได้แกงอยู่ถ้วยนึงที่ละโงกนั่นมีแต่ไข่กับจูมเก็บเลาะๆเฮือนนั่นละ
เออโอ้ย
เลาะๆเฮือนนั่นแหละผัดไปไกลผัดบ่ได้
เฮ็ดกระบอกอยู่ในข้างเฮือนน่ะ
เออข้างก็บ่ข้างก็ได้ข้างข้างแถวแถวไหหน้าแถวนั่นละพอได้เกงอยู่ได้โอเคเด้อได้จะมาเวอีกอุ้ยเห็นตลอดพี่น้องแต่ว่าผู้บ่าวมาหลายนักสิบ่อายครับเฮ้ยว้ายนางน่ะผู้เดียวคันหลายขู่หลายคนไปทางไหนมาทางนะนางน่ะมีแต่ศิลปินเดียวน้องไปทางใดก็ได้อืมรถเขาจะจอดดำนา กล้องก็อยากสั่นให้พี่น้องว่าเขาย่างถ่ายย่างพาพวกเพิ่นอยู่พูนละที่เพิ่นเตรียมกะกล้องเขาบริการสั่นพี่น้องขออนุญาตบัดคำเด้ออยากได้ใหม่อยู่ <laughs> ยังบ่พอสิฟ้าวย่างไปเบิ่นอ่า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 ผู้บ่าวกินข้าวไปถ่ายคลิปกับเจ้าว่าซั่นซะกล้องก็เลยสั่นอ่ะขออนุญาตไปพ่อก็จะพุ่นพี่น้องปิดก่อนมันสิสั่นเทิดแซ่บอยากอยากสั่นพี่น้องกล้องเขาสั่น
เขาละลายเขาจะว่า
ได้จักให้เลยเนาะ
ทำไปได้ให้หนึ่งเจ๊
อ๋ออ๋ออ๋ออีซ่านมถือบ่ครบว่าซ่านมไม่ครบแม่เด้อ
บ่บ่ครบหรอกเจ๊ยางมาโลด เออว่าเพื่อนเขาฟังในอยลุงจะจะบ่เมื่อย
จ้า
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
โอ้โอ้ข้าหลุด กินข้าวกินน้ำกินกับหยังแต่แซ่บแท้
ปิ้งปีกเป็ดย่างเออทอดปีกเป็ดแล้วก็
อืม
ย่างลิ้นหมู
ฮะ
เจ๊เอ้ยตำหมักทั่วหลายอย่าง
โอเค
จ้า
มึงนู่นมีฮอดแม่หมอนะเฮาน่ะโอ้
อืม <chuckles>
พี่น้อง
แม่หมอพ่อหมอ
กินข้าวเจ๊ สองคนอยู่บ่สาม
ได้ ได้ค่ะ
เต้าหอยเดือจะตีปากแก
อ้าย
ข่อยเดือนมาว่าเดือนนี้ข่อยบ่ได้โอนให้เจ้าเด้อ ตำบักถั่วนะ
แต่นางยังบ่ได้ดำพี่น้องมุ้ยผู้จับกล้องให้ ถ่ายมันจักหน่อยก่อน ถ่ายก่อนจักหน่อยมุ้ยผู้จับกล้องให้ <chuckles> แข็งบ่หน้านะเครื่องหยุกๆๆ แข็งบ่
แห้งนั่นแหละ ดำหมูมวนนะก็ดัดกระแดง
อ๋อ
บ่คือเขาดำให้ขาว
ดำทางเฮาอันอันทางอันนั้นพุ่นบ่
ทางน้ำมานอนได้นะ
อืมให้ไผน้อยจับกล้องให้นางอยากดำได้เบิ่งๆแป๊บเดียว
จับบ่เป็นได้จ้ะ
เออให้แม่แม่น้องเทนจับให้
สบายดีพี่น้องสบายดีหลังไม้พี่น้องเอ้ยกล้องเจ๊จะแม่นมืด
ออกใหม่เด้อเจ้เด้อ
ตัวน้ำก็มีให้ล้าง
เงินเดือนก็ได้ไปสี่ห้าหมื่น
<laughs> เจ๊ ไปดำขางกันแม่น้องเดือน
อยากลองพระเจ้า เรียบร้อย <laughs> อยากลองพระเจ้า กินนั้น
กินอะไรพอน้องเดช
รับน้ำบ่
เดี๋ยวผมกิน
ใส่ละลายเลยเด้อเจ้
อิ่มไวนะก็หิวไวไง
สี่ห้าสี่ห้าลูก
เออ
เพื่อได้ไว
จะไปขึ้นไว้
มันจะได้ขึ้นเร็วเด้
จะเป็นนั่นนะเจ๊เอ้ย
เอาสักสามนาทีเด้อ
ค่ะ
พอเนี่ยมันพอแล้ว ใส่ไลท์ใส่ไลท์ให้
อ๋อน่าจะเย็นนะ
กระตุกไหม
กินน้ำเย็นมาเย็นก็ไม่อร่อย
กล้าติดการดำยากพี่น้อง
สองสามเนาะเจ๊
เด้อ
น้ำไก่ผู้บ่าวแล้วน้ำขังใจนะเจ๊
ผู้แรกผู้มาก็มีสองสามสี่มื้อนี้โสดเบิดสี่แล้วแหละ โดย ผู้บ่าวน้อยสองผู้บ่าวกลางสอง คะแนนอย่าไปก็อยู่ใกล้เขาเจ้าได้เขาเจ้าสิแล่นเมื่อหน้าก็สิบ่แล้วให้ใหญ่นี่
ใกล้ๆดอก บ่ค่อยฮักแถวแล้ว
หาแขวแล้วบ่เออใครอยู่ซะนะ
ฮักแถวแล้วบ่เป็นหยังดอก เปิดจับกล้องก่อนพี่น้อง
เป็นตะกล้องให้เจ๊พี่น้องเอ้ย
แต่ที่นี่สงกรานต์เขาก็ไม่ปิดเที่ยวเมษามีเมษาไม่ปิดเลย
อืมเจ๊บอกจะได้ว่าแล้วมื้อนี้เดือน <laughs> เจ๊บอกไปที่ว่าแล้วมื้อนี้ว่าซะ
ฮอดป่าฮอดป่าฮอดฮอดรถไถนั่นล่ะวะ แล้ว
บ่คันแม่นคันแม่นสิบคนน่ะ ก็ บ่แล้วก็
อาจั่งซี้ซะข้อยสิบอก ถ้าว่าเร่งมือน่ะแล้ว ถ้าว่ามือยานน่ะบ่แล้ว
อ๋อเร่งมือห่วยสายพานมันก็อยากยานแหน่นะเนาะ
อะเขาจ้างมาตรการหั่นน่ะ สิบคนนั่น ให้ใหญ่ส่ำนี้ยังแล้วคันตัวใดให้
รู้อันนี้ไม่ใช่ขาดจะเศร้าคุณ มันไปเป็นเลย
รถไถตายเจ
นี่สายพันธุ์
๊
ยุติตาเฮา
อ่าล่าให้นางเนี่ยพ่อแหละล่าแล้ว
ลาเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี เจ๊จะได้ก็มาก่อนบ้านก่อนเมืองอยู่แล้ว อันดับหนึ่งค่ะ